บ้านหลังเนี้ย4ล้านกว่าๆส่วนหลังเนี้ย5ล้านกว่าๆข้างในกว้างได้ที่ดินใหญ่ บ้านก่ออิฐ ประตูหน้าต่าง TOSTEM
ที่นี่คือซื่อตรงเจมส์บางบัวทอง 340 เจนเนี่ยมีปั๊มสเกลใหญ่ๆมาเปิดเพียบ หาของกินง่ายมาก มีถนนก่อนถึงโครงการที่กว้างกว่า 20 เมตร คือเขามีคิวรถตู้ผ่านหน้าโครงการไปเวสเกตถึงจตุจักรเลยครับ เขามีบ้านให้เลือกถึง 4 แบบนะโรส 151 ตารางเมตร ซิทริน 187 ตารางเมตร อเมส 208 ตารางเมตร และลาพิส 218 ตารางเมตร ซึ่งที่เราเห็นมีบ้าน4สีเนี่ยเราเลือก type ไหนก็ได้ สีไหนก็ได้นะฮะ บอกเขาเดี๋ยวเขาจัดให้ครับ และนี่คือด้านในบ้านแฝดตัวเริ่มต้นครับ ด้านหน้าเป็นโซน living ไปเชื่อมต่อกับฝั่งด้านหลังที่เป็นมุมทานข้าว หรือนั่งทำงานก็ได้นะ ชั้นบนมีมุมนั่งทำงานแบบเป็นสตูส่วนตัวเก๋ๆตรงนี้ด้วย แล้วก็ออกแบบให้เป็น 2 ห้องนอนขนาดใหญ่ทั้งคู่ครับ ส่วนเนี่ยอีกหลังเป็นบ้าน type ใหญ่สุดในโครงการ เขามีแปลงที่ดินใหญ่แบบนี้ขายด้วยนะ เผื่อใครงบเยอะหน่อยก็จัดได้ ด้านในเนี่ยจะเป็น Open Space ครับ เชื่อมระหว่างพื้นที่นั่งเล่น มุมนั่งทานอาหาร มุมครัวฝรั่งขนาดใหญ่ หรือออกไปใช้งานฝั่งด้านหลังบ้านเพิ่มเติมก็ได้ หลังเนี่ยมีห้องนอนชั้นล่างด้วยนะ แล้วชั้นบนเนี่ยจะมีห้องนอนอีก 1 2 แล้วก็ 3 ครับ ผมว่าที่เนี่ยเป็นโครงการที่ให้สเปคของดีมากๆเลยครับ กับราคายังไม่สูงด้วย พื้นที่ส่วนกลางเขาก็เยอะนะ สวนขนาดใหญ่กว่า 2 ไร่ คลับเฮาส์มีโซนนั่งเล่น ว่ายน้ำ ออกกำลังกาย ใครสนใจลองแวะไปดูได้นะครับ ซื่อตรงเจมส์บางบัวทอง 340 ครับ